ฆ่ามันเพื่อน ไอ้อังสุมา
และ ราชธิดาเรตยาจึงมาพบกับ
ฆ่ามัน
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
อังสุมา
เฮ้ยดาบลวก ดาบท่านแม่ทัพดาบ
จัดการมัน โอ้ย
มึงจะเป่าอะไรนักหนา
เป่ายันเช้าเลยมั้ง
ได้พบสตรีหน้าหวาน มองแล้วสงสารน้องสาว อีกทั้งหน้า ก็ขาวเธอยังเป็นสาวเป็นแซ่ แม่สาวน้อย อ้อยอิง กำลัง เป็นหญิง เต็มตัว สมควรรีบกลับ ไปมีผัว อุทิศตัว เพื่อแพ้ ดูเธอกำดาบ มันไม่เหมาะสมควร ไปเกาะสายเป้ ลองโอระชา โอระเค อุ้มรูปมาแต่ช้าแต
นี่
่
อย่ามารู้ดีนะ
จะดูสวด ดูทรง ทางเอวองค์ อ่อนแอน ถ้าเหยียบขา เหยียบแขน ประเดียวก็แบน แต่แต่
เฮ้ย
ผิดนี้เคย
นี่
ทำศึก มาแบบคึกคึกมันมัน กลัวเธอจะตาย จากกัน เสียยังไม่ทันจะแก่ ถ้าเกิดเป็นลม ล้มตาย จะหาว่าชาย หลังแก
ปากดีนักนะ
เดินไปไหนนักหนาวะ
พอจอมทัพต่างถิ่น บางคำก็มิลผู้หญิง ใครจะแน่ ใครจะนิ่ง มันเป็นสิ่ง ไม่แน่
เออ
ไม้ไทยสัน เข้าซ้าย
โอ้โห
เราสู้ได้ ทุกยก
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะกฤษดา หน้ายก
น่ารักต่างหาก
ประเดี๋ยวถูกชก นอนแผ่ เดี๋ยวจะน็อก น้อยไม่ต้องนับ ปิ้งนอนปังงับปังแง
โอ้โห
แหม
ดูถูกยิ่งนะ
บอกพระเอกเราหน้าเขียว
ฉันเตือนเธอดีๆศึกสงครามมันไม่ใช่เรื่องของผู้หญิง
ใช่
กลับบ้านไปเลี้ยงลูกไปเลี้ยงผัวเถิดไป
ไป
ปากดีนักนะ เห็นสวยๆแบบนี้ ไม่มีเจ้าของอย่า ไม่จะ
พูดจริงเปล่าเอาดีๆไม่มีนะ
พูดจริง
ไม่มีจริงนะ
พูดจริง
จริงแล้วไม่มีนะ
จริงสิ
ไม่มีก็ไม่มีไม่มีแน่ๆนะ
ไม่มีเลย
ถือว่าผู้หญิงเขาพูดแล้วนะไม่เกี่ยวกับกูนะ
นี่
มาเคืองกันนะเว้ย
เป็นผู้หญิงเนี่ย มันไม่สมควรจับดาบจับทวนออกศึกสงคราม
เออพูดไปเพื่อน
มือต้องไกวเป
เออ
ปากต้องร้องกล่อมลูก
นั่น
นี่ถึงเป็นกุลสตรี
ถูก
เคยได้ยินไหม
อืม
เปลก็ไกว ดาบก็แกว่ง แข็งหรือไม่
แข็ง
แน่เฮ้ยหมายถึงอะไรหมายถึงอะไร
หัวใจ
อ๋อ
อย่ายามหญิง หญิงไทยไม่ใช่ชั่ว ไหนลำบาก ไหนตรากตำไหนทำครัว เป็นเพศแม่ ใช่เก่งแต่ยั่ว ผัวเมื่อไหร่
โอ้โห
สู้เขาสู้เขา
วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย
ฮะ
บ้านจะสวยสวยเพราะวัดดัดนิสัย
เฮ้ย
บ้านก็ช่วย วัดก็ช่วยอำนวยชัย ไฟไม่จ่ายใดไม่ชาร์จสตาร์ทพัง
สุดยอด
อะไรวะ
จัดการ
ทีทับแล้วไม่ลองทีท้องมาให้รับทำหมันสิครับเวลาทับจะได้ไม่ท้อง
เฮ้ย
ไร้สาระ
เอาเอาเอา
สิบกว่าปีจากหมามาหมาจำได้ กลับมาใหม่หมายังรู้กูเจ้าของ สิบกว่าปีอะไรนะ จากเมียมาเมียไม่มอง โถนวลน้องเร็วกว่าหมาอีหาจิก
เอ๊เอาอีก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 
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ว่าใคร
ปากเหวตื้นนึกเฮ้ยอะไรของมัน
อันเหวอันเหวตื้น
เอาไปไปนะชาไปนะชาไป
นี่ อย่าพูดเสียเวลา
เออ
ให้โอกาสสุดท้าย
ลุยแล้ว
ถอยทัพกลับไป
ไม่มีทาง
ไปไป
ถึงเราจะเป็นหญิง หากแม้จะเข้าแผ่นดินตะเกิงใหม่ ก็ข้ามศพเดตยาคนนี้ไปก่อน
สวยขนาดนี้ฉันฆ่าไม่ลงหรอกนะ
โอ้โห
สวยขยี้ใจ
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
อย่าไปยอมแพ้เขา
เฮ้ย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 แข็งแกร่งเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ชนะแล้ว
ไม่ได้ไม่ยอม
ชนะแล้ว เฮ้ยเอาแพ้แล้ว
ไม่ได้
ไม่ยอม
เฮ้ยชนะ
เฮ้ย
ไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้
โอ้ ย
ไหวไหมเพื่อนไหวไหมเนี่ย
กูไหวกูไหว
จัดการ
อังสุมาอย่าเผลอสิอังสุมาอย่าเผลออังสุมาอยู่บนไว้อยู่บน
เอ้ย เอ้ย
โอ้
ยังไงยังไง
อยู่
โอ้
แค่อยู่ล่างจ้อย
ฉันไม่ยอม
รวด เงียดเงียดเงียดโอ้โหบนเออ
โอ้โห
เออเออเออ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
สุดยอดเลยเพื่อนเลย
ยอดเพื่อนสุดยอด
ทำไมทำแบบนี้
อีกแล้วอีกแล้วโอ้
โอ๊ย
เอาอีกแล้ว
เตะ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 
เอาอีก
โอ๊ยอย่า
นับหนึ่ง
เอาอีกแล้ว เอาเอายังไงเอา
นับสอง
อย่า ไม่ให้อุ้ม
เอายังไงเอา
ไม่ให้อุ้ม ไม่ให้อุ้มอ่ะ
เออเอา
อ้าว
เออ
มีปัญญาไหมล่ะ
เอ้ยเอ้ยใน
ดื้อซะแล้ว
ไอใน
ฮะ
ในในเรื่องต้องอุ้ม
ไม่ไม่ไม่ให้อุ้มเฉยเลย
เออทำไมทำไมไม่ให้อุ้มอ่ะ
เออ
เล่นลิเกเนี่ยให้มันมีไหวพริบมั่ง
อ๋อ
ทำไมเจอนางเอกทุกคนก็ต้องอุ้มทุกคนเลยไง
ว้าวแต่มันอุ้มคุณทุกคนจริงๆ
เอาเถียงกันสิ
มีปัญญาก็อุ้มเอาเอง
เจ๊เจ๊อย่าเอาเรื่องหลังโรงมาไว้หน้าโรงลิเกทีวะ
เออเอา
สู้เขาไอ้กระดองหอมสู้สู้กระดองหอมสู้
ไอ้เรื่องหลังโรงทีวะ
ได้
สู้กระดองหอมสู้สู้
มา
เอ้ย
กระดองอะไรเนี่ย
เอ้า
อ้าวมีดหายมีดหายมีดหายโอ้โห
อ้าวดาบดาบดาบหาย
มีองค์หญิงกูหายแล้ว
โอ
งงไปหมดแล้ว
้ย ลุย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 
เฮ้ย
เอาแล้วดอกสองนี้เอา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 หนึ่งเอา
เอาอะไรเอาอะไร เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยพี่นุ
เอาสุ
กูรู้แล้ว
มันผิดท่า
ไม่กูรู้แล้วทำไมไม่ให้อุ้ม
ทำไม
อุ่นหนักชิบหายวันเนี้ย
อังสุไปมึงแกล้งเขาหรือเปล่า
อังสุมาไอเวน
อ๋อ
เดี๋ยวก็เส้น
ไอ้
อ๋ออังสุมา
พลิก
ไอ้นุ มึงเล่นลิเกแนวไหนอุ้มนางท่านั้นวะ
มึงก็จะหลบทำไมก็ไม่รู้
เมื่อกี้ เจ๊กูมันจับกบเลย
เล่นน่ะ
กลัวล่วงอะ
พอดึงหมุน
ใจหายเลย
ไปกินอะไรมาเนี่ย
เอา
ยังไม่ได้กินอะไรเลยวันนี้
เอาแกงแฟงแกงแฟง
จริงเปล่า
จริง
ไม่กินอะไรเลยเหรอ
อืม
แล้วมันมันมันเป็นหนักตรงไหนวะ
กินกาแฟเปล่า กาแฟกินกาแฟ
งานที่แล้วหนักเท่าไหร่
งานที่แล้วอ่ะสามสิบแปด
แล้วงานนี้อ่ะ
สี่สิบแปด
โอ้โหสิบโล
อู้ สิบโล
มันหนักอะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่าตื่นเต้นแปดสิบโลกูขยือมาแล้ว
ทำไมอ่ะ พูดว่าอะไร
มันหนักอะไรอ่ะ
อ่ะมันก็หนักไอ้นั่นไง
เออ
อ้าว
ฮะ ฮะ
อะไรอะไร
นี่ไง
อ๋อหนัก
อ๋อ
หนักมงกุฎ
หนักมง
มงกุฎมงกุฎ
อ๋อ
มิดเมียนมาหนักมง
ฉันดูดูแล้วโอ้ไม่ไหวแล้วเชิญ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้ดิเฮ้ยไม่ได้ดิ
เฮ้ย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 
เฮ้ยไม่ได้ดิ
เฮ้ย
เออเขารอดู
ลิเกต้องให้สมจริงสมจังใครอยากให้น้องนุอุ้มน้องนุ่นขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
เสียงมา
ทำไม
นี่เขารอดูตอนอุ้ม
ไม่กล้าอุ้ม
ไม่กล้ากลัวหล่น
กลัวหล่นหรือกลัวใครเห็น
ว้า ยเฮ้ยเฮ้ยในที่สุดความจริงก็เปิดเผย
ว้าไอ้เติ้ล
ไอ้ไอ้เติ้ลไอ้เติ้ลกูถามนะไอ้ที่เขาแซวน่ะมีจริงไหม
เอาจริงสิไม่จริงเขาจะแซวได้ไง
มึงก็พูดส่งเดชนะตอนนี้คนชอบด่ากูเจ้าชู้อยู่ด้วยกูก็งงเหมือนกัน
เติ้ลมึงว่าเขาเหรอ
เออกูเหนื่อยมากเลยทุกวันนี้
หนูเจ้าชู้หรือเปล่า
นี่นี่ให้มันดีๆหน่อย
นี่นี่อะไร
เออ
เนี่ยอะไร
เถียงอะไรมึงอะ
เนี่ยอะไรอ่ะ
พูดอะไรอะ
นี่
เนี่ยอะไรอ่ะ
นี่นี่อยู่เงี้ย
อ่ะเร็วๆจะว่าไง
เนี่ยอะไร
เอามาสิ
จะ จะอุ้มใช่ไหม
อุ้มดิอุ้ม
เดี๋ยวอุ้ม
อุ้ม
อ่ะ
เออก็เดี๋ยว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 แกช่วยเดี๋ยว
อุ้ม
โอ้โห
เจ๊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  เวลาแกน้ำหนักขึ้นใช่ไหมเป็นธรรมดาเพราะคนกินนะนะแต่ว่าพี่นุเขาอุ้มบางทีแขนเขาเล็กเจ๊ต้องช่วยสปริงตัว
อ๋อโอเค
พอพอตอนเขาช้อนปุ๊บเนี่ยแกสปริงตัวอย่างเงี้ย
ได้
เอ้ย
เดิน
เอ้ยชิบหาย
มัน มันสปริงตัวหงายหลังไปเขาได้ช้อนได้ถนัดถนัด
ไอ้เติ้ล กลัวผ้ามันจะออกมาดู
นับหนึ่ง สอง สามเอา
เฮ้ย
บึ๊บเบ้โอ้
เอ้ ย
ยย่าย่า
เฮ้ย
เฮ้ยย่าแล้วย่าแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสริมหน่อย
ซับปึ๊บปึ๊บ
สูบลมสูบลมฮึบฮึบ เฮ
ประคองประค้องหี
ย โอ้
บับ
เฮ้ย
ครับผม
มีช้อนตูด
คุณแม่ขอทุงเล
ฮะ
จัดไปครับ
ให้ใครลำอ่ะ
อังสุมาลำ
อ่ะ
โอ้โห
นี่ทุงเล
ขอเชิญนะครับทุกท่านทำบุญร่วมทำบุญเอานางฟ้าแห่กระเบื้องขึ้นหลังคาโบสถ์นะครับผม
คุณแม่บอกว่าหมุนให้ดูหน่อยหมุนให้ดูหน่อยหมุนให้ดู
แวก โอ้โห โอ้โหโอ้โห
เฮ้
เฮ้ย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 
ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้โห
เฮ้ย
โห
คนดูคนดูคนดูนู้นคนดู
โอ้ย
โอ้โห
ใจเย็น
เสียงน้องนุ่นบอกโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้เติ้ล
ได้แค่นี้
เหนื่อยไหม
ไอ้เติ้ล
เหนื่อยหรือไม่เหนื่อย
ไม่ได้เลย
ไอ้เติ้ล
ไม่เหนื่อย
แล้วที่เหลือทำไงวะ
ก็เอาแหครอบแม่งเลย
ไอ้เว้นคนไม่ใช่ปลาดุก
เฮ้ยเยา
เอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
อีหนูจะรีบไปไหนแล้วจ๊ะ
ทำ ทำตัวมันงวงลุดคอกเลย
มิทราบว่ามาถางมามาถางมาสั่น
มาท้าอะไร
ทางอะไรของมึง
ว่าอะไรว่าอะไร
แม่งไม่
มาขวางทางผู้ให้กำเนิดพวกแกทำไม
อีเวนพูดก็พูดน้อยเสือกพูดพิษอีก
เอาอย่างนี้
ตื่นเต้นเนาะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันสามคนอุ้มสามสามทีแล้วไปเลยหายพร้อมกันเลยเลือกเลยคนไหนเลือกเลยทีเดียวจะได้ไวๆทีเดียวเลือกเลยคนไหน
มันเกินไปเกิน มันเกินไปคนหนึ่งกัน
ฮะ
มันเกินมาคนหนึ่ง
เดี๋ยวกูสองคนเอง
โอ้โห
โอ้โห
กูไหว เอา คนนี้ กับคนนี้
เออกูเอง
ไอ้หนูคนนู้น ไม่ไอ้ นี่หน้าสวยเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวกูเองเอามือคนนู้นไปคน่นู้น
แน มึง
ไอ้หนูสองคนเดี๋ยวพี่
ไอ้สันดานมึงคัดเลยนะ
หนูสองคนพี่
โอ้โห ไหวไหมเนี่ย
ไอ้อีหนู
อ่ะเดี๋ยวพอหนึ่งสองสามอุ้มพร้อมกันเลยนะโอเคไหม
โอเค
หนึ่ง
ไอ้
สองสาม
มา
อุ้มเลย